และเดี๋ยวในช่วงต่อไปนะคะครูกิฟจะมาเล่าถึงเทคนิคที่ใช้ในการฝึกวินัยในตนเองให้กับเด็กตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะ
ค่ะก็อย่างที่เกริ่นไปรอบแรกแล้วนะคะว่าถ้าตอนที่น้องยังเป็นเบบีทารกอยู่เนี่ยเราก็ใช้วิธีการในการสื่อสารการพูดเนาะให้น้องเข้าใจว่าช่วงเนี้ยเหมือนเป็นการเราเป็นการบอกให้เขารู้ตัวว่าเราจะทำอะไรกับเขานะคะ
ขอถามนิดนึงว่าตอนนั้นน้องเข้าใจภาษาที่คุณแม่พูดหรือยังคะ
ถามว่าเข้าใจไหมน้องเข้าใจค่ะแต่น้องไม่สามารถที่จะบอกได้นะคะ น้องไม่สามารถเพราะฉะนั้นน่ะการพูดกับเขาเรื่อยๆเขาก็จะซึมซับเราเรียนรู้ว่าเรื่องของภาษาของเด็กอะเด็กจะซึมซับไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพูดย้ำซ้ำทวนไปเรื่อยๆเด็กก็จะจดจำได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะนอกจากการพูดการบอกแล้วว่าเรากำลังจะทำอะไรมี วิธีอื่นอีกไหมคะที่จะช่วยฝึกวินัยให้กับน้องอะค่ะ
ค่ะขั้นต่อไปเนี่ยหลังจากที่เราพูดแล้วเนี่ยพอน้องเติบโตขึ้นเนี่ยร่างกายของน้องก็จะมีความแข็งแรงแล้วคราวเนี้ยเราก็จะเริ่มเข้าหมวดของการที่จะฝึกวินัยในตัวเองจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการฝึกเนี่ยเราจะไม่ใช้วิธีการขู่บังคับขู่เข็ญเนาะเราจะใช้วิธีการตัวล่อหลายๆอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเด็กเล็กๆเนี่ยเราจะใช้การเล่านิทานเริ่มมาก่อนสมมุติเรื่องของการขับถ่ายอะไรเงี้ยเราก็จะหานิทานเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าห้องน้ำการขับถ่ายเองให้เขารู้สึกว่าอ๋อต่อไปเนี่ยฉันจะต้องทำเองแล้วนะ
เหมือนจูงใจให้เขาอยากทำด้วยตนเอง
ใช่ ใช่เพราะเราเรียนรู้ว่านิทานเพลงหรือสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะมันจะทำให้เด็กรู้สึกดีกับการที่จะฝึกอะไรบางอย่างนอกโดยที่เราไม่ต้องไปบังคับเขานะคะเขาจะเรียนรู้จากตัวนิทานอยากเลียนแบบตัวละครบ้างอะไรบ้างนะคะในขั้นแรกเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องใจเย็นนิดหนึ่งนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราเล่านิทานปุ๊บแล้วเราให้น้องทำแล้วน้องจะทำได้เลยนะคะเราก็ต้องใช่เราต้องใช่ต้องอาศัยระยะเวลาอย่างเช่นในเรื่องของการขับถ่ายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้นะคะต้องให้เวลานิดนึง ค่ะ
พ่อแม่สมัยเนี้ยติดในการที่จะให้ลูกใช้แพมเพิร์สเพราะมันสะดวกสบาย
เราน้องแก้มใสใช้ไหมคะ
ถามว่าใช้ไหมใช้ในสำหรับการที่จะออกไปข้างนอกเพราะเราไม่รู้ว่าอย่างถ้าเราเป็นคนกรุงเทพมหานครอย่างเงี้ยรถมันติดเราไม่รู้ว่ามันืจะ
อ ม
เราจะติดเราจะหาห้องน้ำเข้าไหมช่วงของแรกๆเนี่ยในช่วงของขวบแรกเนี่ยเราอาจจะให้เขาใส่นะคะแต่เมื่อถึงอายุของเขาประมาณ2ขวบเนี่ยเราจะเริ่มฝึกให้เขาเข้าห้องน้ำโดยการที่ใช้คำถามเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
อะปวดฉี่หรือยังลูกปวดอึไหมคะ ถ้ ตอนแรกๆเนี่ยเด็กก็อาจจะไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองเพราะเขาไม่รู้ว่าไอ้การปวดอึปวดฉี่ของเขาเนี่ยมันจะรู้สึกยังไงนะคะเราก็ลองพูดดูถ้าหนูปวดอึ
อืม
แม่ก็พาหนูมานั่งกระโถนนะคะแต่ไม่ใช่พยายามให้น้องแบบเบ่งให้ออกนะวันนั้นนะคะแต่เราเป็นการให้เขาเรียนรู้วิธีการใช้อุปกรณ์
ฝึกไปเรื่อยๆ
ใช่เรียนรู้ในการใช้อุปกรณ์ก่อนแล้วพอเขาเริ่มสื่อสารได้เนี่ยเขาก็จะเริ่มมีปฏิกิริยาตอบกลับเราแล้วอันนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับครอบครัวพ่อแม่เนี่ยจะรู้เรื่องของปฏิกิริยาที่ลูกจะส่งมาเองนะคะเด็กแต่ละคนก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างกันในการที่จะส่งสัญญาณมาว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเด็กบางคนอาจจะยู่หน้าโอ๊ยปวดแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แสดงว่าคุณแม่ก็ต้องช่างสังเกตนิดห่นึ่งสังเกตปฏิกิริยาของน้องว่าช่วงเวลานี้น้องจะทำอะไรรู้สึกอย่างไรใช่ไหมคะ
ใช ใช่ค่ะ อา ใช่ค่ะแล้วเราก็จะพาเขาไปนั่งเราทำอย่างเงี้ยซ้ำไปเรื่อยๆเด็กก็จะเรียนรู้ว่าอ๋อเมื่อเขารู้สึกแบบเนี้ย
อืม
เขาจะต้องมานั่งกระโถนแล้วนะถ่ายเองนะคะ
อืม อันนี้คือการฝึกการช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวัน
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ ในเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะเด็ก กล้ามเนื้อมือเขายังไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นจะให้เขามาจับช้อนจับส้อมเหมือนผู้ใหญ่อย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้เนาะเด็กบางคนเด็กเล็กๆเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการขยำ พอขยำเนี่ยเราจะเห็นว่าพ่อแม่ก็จะเริ่มกังวลแล้ว
อืม
เฮ้ยมันเลอะเทอะเปรอะเปื้อนอะมันไม่โอเคเลยนะคะสำหรับการที่จะทำแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่เราว่าเชื่อเถอะค่ะให้เขาเลอะไปเถอะนะคะเขาบอกว่ายิ่งยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์เนาะนะคะเขาก็จะเรียนรู้วิธีการใช้มือในการที่จะหยิบอาหารเข้าปาก
อืม ยิ่งเยอะประสบการณ์ ค่ะ จริงๆแล้วเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อเล็กของเด็กด้วยหรือเปล่าคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ครูปอนเคยเห็นเด็กฝรั่งค่ะคือนั่งอยู่บนโต๊ะทานข้าวของเด็กนะคะไม่ใช่ของผู้ใหญ่นะคะ
อืม
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็ทำความสะอาดละแล้วฝรั่งเขาก็ให้มะเขือเทศกับเด็กเล็กๆอะค่ะยังไม่ถึงขว่บเลยเป็นลูกเลยแล้วเด็กก็หยิบกินเต็มที่เลย
ใช ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ อาก็จะฝึกแก้มใสอย่างนั้นเหมือนกันพอน้องเริ่มเหมือนกับเริ่มจับอาหารได้เคี้ยวอาหารได้อะไรเงี้ยค่ะก็จะเริ่มให้จับ ก็ให้เขาลองเอาเข้าปากเองนะคะดูวิธีการเขาก็จะสนุกด้วยอะมันเหมือนเป็นการเล่นเขาได้สัมผัสสิ่งต่างๆที่มันมีทั้งของแข็งของเหลวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราฝึกของเขาไปอย่างเงี้ยพอวันหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกดีเพราะว่าลูกบอกว่าหนูจะทานข้าวเองแล้ว
อืม ตอนนั้นน้องอายุกี่ขวบคะที่บอกว่าหนูจะทานข้าวเองแล้ว
ตอนนั้นเริ่มประมาณเกือบๆจะ3ขวบค่ะ
อื
น้องก็อยากจับช้อนเองแล้วเราก็เริ่มให้แต่สิ่งที่เราจะเตรียมได้ก็คือเตรียมผ้ากันเปื้อนให้เขานะคะเตรียมของที่จะลองแต่ว่าถามว่าเลอะเทอะไหมก็คงเลอะเทอะตามปกติเราก็เช็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ
น้องก็จะเริ่มฝึก แก้มใสก็จะเริ่มทานข้าวเอง
อืม
นะคะ
และนอกจากนี้นะคะ การทำกิจวัตรประจำวันที่สม่ำเสมอทุกๆวันเป็นประจำให้เด็กสามารถคาดเดาได้ว่าจะต้องเจอกับอะไรทำอะไรบ้าง อย่างเช่นตื่นนอนมาต้องอาบน้ำอาบน้ำเสร็จต้องดื่มนมดื่มนมเสร็จต้องมานั่งอ่านหนังสือกับคุณพ่อคุณแม่ ให้เป็นจังหวะที่สม่ำเสมอค่ะให้เด็กสามารถคาดเดาได้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะ กิจกรรมอะไรที่เราจะต้องทำต่อไปนะ ก็ถือว่าเป็นการช่วยในการสร้างวินัยในตนเองให้กับเด็กได้เช่นกันนะคะ เรื่องนี้ครูกิฟมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
ก็เห็นด้วยกับสิ่งนี้ค่ะ เพราะว่าการทำให้เด็กรู้จักกิจวัตรประจำวันหรือเราเรียกว่า routine ในแต่ละวันเนี่ยเด็กเขาก็จะซึมซับสิ่งเนี้ยไปแล้วเขาก็จะรู้หน้าที่ของตัวเองแล้วเขาก็จะกำหนดหน้าที่ของตัวเองว่าในแต่ละวันเขาต้องทำอะไรบ้างอะค่ะ
อืม เหมือนเขาคาดเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น่และรู้ช่วงเวลาว่าเขาจะต้องทำอะไรตอนไหน
ใช ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วมีน้องแก้มใสอะคะทราบไหมคะว่าจะต้องทำอะไรตอนไหนอย่างไรบ้าง
ทราบค่ะก็อย่างเช่นพอตื่นมาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องรู้แล้วว่าเขาจะต้องเข้าห้องน้ำก่อนนะคะแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ต้องมานั่งรับประทานอาหารเช้านะคะ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยพอรับประทานอาหารเช้าเสร็จน้องก็จะมีอิสระในการที่จะเลือกเล่นของเล่นแล้วอยากเล่นอะไรนะคะพอในช่วงของประมาณ10โมงน้องก็ต้องทานนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้เขาก็จะเรียกร้องเองว่าอ๋อได้เวลาแล้วหนูต้องทานนมแล้วเขาจะรู้ว่าเขาเล่นไปสักพักหนึ่งนะคะเสร็จพอทานนมเสร็จก็จะช่วงของเวลาอาหารกลางวันอะไรเงี้ยเขาก็จะเริ่มพอเขาโตขึ้นอะเขาจะเริ่มรู้แล้วเขาจะเห็นเราทำอย่างเช่นการจัดเตรียมโต๊ะอาหารนะคะเก้าอี้ของใช้ที่จะใช้บนโต๊ะแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะกระดาษทิชชู่อะไรเงี้ยเขาก็จะเริ่มแบบอยากช่วยแล้วอาหม่าม้าเดี๋ยวหนูจัดเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ยมันก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติค่ะ
อืม อืม แล้วครูกิฟเคยมีการเปลี่ยนพฤติหมายถึงว่าเปลี่ยนกิจกรรม
อา
แบบไม่ได้ทำเหมือนเดิมซ้ำๆวันเนี้ยทำอย่างหนึ่งอีกวันหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยเคยบ้างไหมคะ
เคยค่ะ
ว่าพฤติกรรมของน้องจะเป็นอย่างไร
เคยค่ะ
เคยลองใช่ไหมคะ
บางทีเนี่ยเราอยากแทรกอะไรใหม่ๆเข้าไปเนาะ
อืม
เราก็ลองเขาก็เริ่มแบบเขาโตแล้วอะเขาพูดได้เขาเริ่มอยู่ในวัยของการที่ใช้เหตุผลแล้วเขาจะแบบอ้าวทำไมหม่าม้าทำอย่างงี้ล่ะทำไมไม่เป็นแบบน
ทำไมไม่เหมือนเดิม
ี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องอธิบายว่าอ๋อวันนี้หม่าม้ามีเกมใหม่มาให้นะอือให้แก้มใสทำก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะเริ่มปรับเปลี่ยนเนาะค่ะแล้วก็เริ่ม
ค่ะ
หลายๆอย่างพอวัยช่วงวัยผ่านไปเนี่ย พฤติกรรมบางอย่างหรือกิจวัตรประจำวันบางอย่างมันก็เริ่มเปลี่ยนไปตาม step แต่เราก็ต้องค่อยๆแทรกทีละนิดใช่
ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะตกใจเกินไปแล้วก็จะถามตลอดเวลาว่าเพราะอะไรทำไมถึงเปลี่ยน่
ใช่ค่ะ ว่าอะไรใช ค่ะ
ช่วงวัยนี้ด้วยค่ะยิ่งเป็นช่วงวัยแห่งการใช้คำถามด้วย
ใช่ค่ะเขาจะชอบถามทำไมล่ะพอเราตอบก็ถามอีกทำไมถึงเป็นอย่างงั้นล่ะพอเราตอบก็ทำไมถึงเป็นอย่างงี้มันก็จะมีคำถามเกิดขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
และสิ่งเหล่านี้นะคะก็เป็นเทคนิคดีๆที่คุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูสามารถนำไปปรับใช้ในการสร้างวินัยในตนเองให้กับเด็กในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ค่ะ
หัวข้อนะครับ